อ้าวหมาเหรอ
ใช่
MJ วันนี้ MJ มาทำอะไรครับ
อันนี้ต้นไม้
ซื้อต้นไม้เหรอได้ต้นอะไรไปบ้าง
กระบองเพชร
ซื้อกระบองเพชรด้วยเหรอไหนนี่เหรอ
ใช่นี่
อ๋อ
เอากระบองเพชรยาวๆเลยไหม
นี่ อันนี้เหมือนของบ้านเรามากเลยป่ะเนี่ยเหมือนบ้านเรามาก
อ๋อ นี่ ไหน MJ รีวิวหน่อย รีวิวหน่อย
นี่ กระบองเพชรค่ะ
เนี่ยมารีวิวอันนี้เฮียแต่ห้ามจับนะ
รีวิวหน่อย สวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับในกล้องครับ
สวัสดีครับในกล้องเร็ว
เอ้ย เอาไปเอาเข้าไปดูในนั้น
เข้าไปดู ไหนพาชมสวนหน่อยพาชมสวนต้นไม้หน่อยสวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับวันนี้ MJ จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาชม สวน ขายอะไรอ่ะป๊าป๊าก็เรียกไม่ถูกอ่ะเนี่ย
ดอกไม้
อ๋อดอกไม้อ่ะ มีดอกอะไรบ้างอ่ะนี่เขามีเห็นไหม
ใช่ ใช่ครับ
เทียนทองอันนี้เทียนทองครับ
บ๊าบ้าขอตับกล้องด้วย
อ่ะ จับกล้องแม่ MJ เป็นพิธีกรไงป๊าป๊าเป็นผู้ช่วยกล้อง
หนูเป็นผู้ช่วยดีกว่า
ทำไมอ่ะ
หนูอยากเป็นผู้ช่วยอ่ะ
งั้นเดี๋ยวค่อยสลับกันนะ MJ เป็นผู้ช่วยเดินไปก่อน ผู้ช่วยเดินไปก่อน เดินแนะนำก่อนว่านี่ต้นอะไรเพราะว่าเขาติด อ่านไว้ไง ดูป๊าป๊ามีความรู้มากเลย อันนี้โอ้โห รู้สึกว่าทำไมตัวเองไม่เรียนเกษตรวะ อ้าวมาม่า มาอยู่โน่นครับ ประหนึ่งมีที่ดินประมาณ800ไร่ซื้อต้นไม้ เดี๋ยวมาทางนี้ก่อน ไปเร็ว โอ้ MJ มีความสุขมากเลยครับ โอ้โห ไปเร็วจ่ายตังก่อนเร็วเดี๋ยวเอาต้นไม้ไปเก็บบ้านก่อน น้องอยู่คนเดียว
อยากไปด้วย
อ่ะไป
ไม่ไป
เอางั้น MJ รอช่วยเขาขายต้นไม้นะ
เดี๋ยวฝากเด็กไว้ช่วยงานคนหนึ่งนะคะ
ไม่เอา
เอาค่าข้าว ค่าขนมวันละ5 บาทครับ
ไม่ต้อง
กำลังดีเลย
กินนมเปรี้ยวอย่างเดียว
เจอเพื่อนเลยคนหนึ่ง
นี่เห็นไหมเจ้าของ
ตัวเท่ากันเลยเนี่ย
นี่นะครับ
อันนี้หนูเข้าเรียนยังลูก
เข้าเรียนแล้วครับ
อนุบาลหนึ่งค่ะ
นั่งก็เหมือนกันเลย
อนุบาลหนึ่ง
อันนี้เรียนที่ไหนอ่ะ
อยู่พวงครามค่ะ
อ๋ออันนี้เขาอยู่ ม
อ๋อ
ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันอันนี้บ้านใกล้ก็เลยไป นู่น
MJ bye bye กล้องก่อน bye bye อันนี้ชื่อสวนอะไรครับอันนี้ชื่อร้านอะไรครับ
บ๊ายบาย
อ๋อเรือปาติ๊กค่ะ
เลอปาติส ชื่อดูเป็นฝรั่งเศสมากเลยครับ ฝรั่งเศสใช่ไหมครับ
เขาบอกว่าอะไรที่มันเล็กๆแต่ว่ามันใหญ่กว่า
อ๋อ
เห็นเขาบอกค่ะ
เลอปาติสนะครับเพื่อนๆอยู่อรัญญประเทศสระแก้วเลอปาติส
ค่ะ
ไป
เขามีไลน์ค่ะ